พี่อ้วนอร่อยอยู่คนเดียว
คนอื่นไม่อร่อยเลย เห็นไหม
พี่อ้วนอันนี้อร่อยครับอาจารย์อร่อยครับ
<laughs>
ทุกคนยิ้ม โอ้อาจารย์ชิมดูนี่อร่อย
เอาแล้วบางคนก็มีนะอาจารย์แบบว่าจริงๆเนี่ยเรา แป๊บนึงนะอาจารย์เราไม่ได้ชอบหรอกแต่ว่าเราแค่แกล้งชอบตามคนอื่นเขาอย่างเงี้ย มันเป็นเพราะอะไรอาจารย์
มันเป็น วิธีการเอาตัวรอดแบบหนึ่ง
เออ
ในการไปด้วยกันในการเดินทางร่วมกัน เพื่อไม่ขัดไม่สะดุดกัน
อืมครับ กลัวว่าไม่ชอบเหมือนเขาเดี๋ยวไม่มีเพื่อนอย่างเงี้ยอาจารย์
ถามแต่เช้าเลยเหรอวันนี้
ฮะ
ไล่แล้วนะเนี่ยถามแล้ว
เอาละ
ถามแต่เช้าแล้ว มีคำถามแล้ว ตุเจ้ามาแล้ว <laughs> นะ มีคำถามเหรอ ถามแต่เช้าเลยเหรอ
อ๋อไม่อาจารย์นึกขึ้นเรื่องไอ้นี่เฉยๆ แค่ถามตอนคืนคนก็เกลียดขี้หน้าพอแล้ว
คนชอบถามก็มีถาม บางทีคำถามมันก็เกื้อกูลประโยชน์ต่อคนอื่นนะ เนี่ยบางที คำถามที่เราถามมันก็เกื้อกูลประโยชน์ต่อคนอื่น นะ บางคำถามก็ ไม่เป็นประโยชน์ ก็มีนะถามมั่วๆนะ เวลาที่เรา ความสงสัยที่มันติดอยู่ในใจเราเนี่ยบางทีมันก็หลอกให้เราหลงทางเล่น นะนักภาวนาก็หลงทางเหมือนกัน นะถ้าเราไม่ฉลาดในคำถามนะ มันจะพาตัวเองไปติดกับ ความว่าง แล้วก็ไปติดกับอจินไตย นะ ภาวนาไปถึงตัว แล้วจิตมาจากไหนแล้วเรามาจากไหนแล้วผู้รู้มาจากไหนแล้วจิตมาจากไหน นี่มันจะเกิดขึ้น แล้วเรามาจากไหน นะ มาจากความไม่บริสุทธิ์ความไม่บริสุทธิ์มาจากความบริสุทธิ์ความบริสุทธิ์มาจากความไม่บริสุทธิ์มันเริ่มวนแล้วทีนี้ นะ มันกลับไปกลับมากลับไปกลับมาอยู่เป็นอจินไตยคือเป็นที่ที่ รู้ไปก็เท่านั้น นะสุดวิสัย นะ ท่านก็เลยสอนเรื่องประโยชน์ในปัจจุบัน นะแม้ว่าเราจะรู้ที่มาแล้วมันยังไงต่อล่ะ นะ แม้เราจะมองเห็น กาแล็กซี่เป็นแสนแสนกาแล็กซี่แล้วยังไงต่อ เพราะสิ่งสุดท้ายที่เราจะต้องหันกลับมาดูก็คือใจตัวเอง นะ เราจะไปอยู่ที่ไหนก็ตามสุดท้ายสิ่งที่จะเป็นที่หวังพึ่งก็คือ หัวใจของตนเอง นะ พ่อของนางวิสาขาสอนลูกว่าโอ้มีพ่อที่เฉลียวฉลาดขนาดนี้เลยเหรอ ไหมเสี่ยอ้วน สอนแบบลึกซึ้งมากเลยนะ ที่ว่านางวิสาขาไปแต่งงานกับ มิคาลเศรษฐี นะนางวิสาขานี่เป็นสาวงาม นะ ฟันสวยเหมือนเขาร้อยไข่มุกไว้ นะ ผิวพรรณดีผมงามผิวงามฟันงาม นะ ไม่ใช่แค่รูปงามอย่างเดียว มารยาทงดงาม เราว่าโอ้พ่อสอนลูกได้ขนาดนี้เลยเหรอ พ่อสอนลูกตอนที่ลูกไปแต่งงาน ไฟในอะไรไม่ให้เอาไฟออก นะไฟในไม่ให้ออกไฟนอกไม่ให้เข้า นะ ไม่ให้เอาไฟออกไม่เอาไฟนอกเข้าไม่เอาไฟในออก นะ ควรให้แก่ผู้ให้ ควรไม่ให้แก่ผู้ไม่ให้ ควรให้และไม่ให้แก่ผู้ทั้งให้และไม่ให้ นะ ควรนั่ง อะไร ควรรู้จักวิธีการนั่ง ควรรู้นั่งควรรู้ยืน ควรบูชาเทวดาควรบูชาไฟ นะ มิคาละเศรษฐี ไม่พอใจ นะไม่พอใจนางวิสาขาที่ไปเคารพ เลื่อมใส พระภิกษุ นะ เพราะตัวเองเคารพชีเปลือย นะเวลาที่นิมนต์ชีเปลือยมานางก็หลบ นะ นางก็หลบแล้วเขาชีเปลือยเนาะ <laughs> ป่าหำก่อบ้านไป <laughs> มันรู้สึกยังไงไม่รู้เนาะ นะ นิมนต์คนป่าหำเข้าบ้านเนี่ย นะ <laughs> ถ้าว่าในวัดเรามีคนปาหำนี่ไล่ตะครุบเลย อันนั้นเขาปกติเนาะ คนปาหำเพราะว่าเป็นพระอรหันต์ วางได้หมดทุกอย่างแล้ว นะ <laughs> แต่ว่านางวิสาขาเห็นว่า มันก็ไม่ควรจะเป็นอย่างนี้เนาะ การปฏิบัติมันก็ต้อง เขาเรียกว่าอะไรให้มันเหมาะสมเนาะ นะ เป็นไปตามคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นไปเพื่อประโยชน์นะ เห็นเศรษฐีเลื่อมใส นะ ชีเปลือย นะ นางวิสาขาก็เห็นพระมาบิณฑบาตก็ ท่านก็มองนั่นมองนี่ หันหลังให้ เห็นพระมาแล้ว หันหลังให้เอาแต่บ่เห็น พระมาบิณฑบาต นะ นางวิสาขาก็ พ่อดูนกมาเกาะอยู่ที่ซุ้มประตู <laughs> ดูนกตัวนั้นโอ้ดูไม้ตรงนั้นพูดยังไงก็ไม่หันนะ พูด 2-3 รอบแล้วไม่หันก็เลยว่า นิมนต์พระคุณเจ้า นิมนต์ด้านหน้าเลย ตอนนี้ เศรษฐีกำลังบริโภคของเก่าอยู่ <laughs> พูดเท่านั้นแหละ ของขึ้นเลย นะ ทำไมเธอว่าอย่างนี้เราไม่ชอบใจเธอแล้วนะตั้งแต่ที่พ่อเธอสอนเธอ นะวันก่อนเราเห็นเธอออกจากบ้านไปตอนกลางคืนเราไม่ชอบใจนะ เธอพูดอย่างนี้เธอกลับไปอยู่บ้านกับพ่อเธอเลยว่างั้น นะ นางวิสาขาก็ เลยเรียก พราหมณ์มาเพราะตัวเองเป็นคนมีชาติตระกูล นะเป็นลูกเศรษฐี นะเป็นคนมีชาติตระกูลจะให้ไปด้วย ยังไม่เคลียร์เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันมีอะไรเรื่องเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้น นะ ก็เลยพราหมณ์ที่เป็นคนดูแลเนี่ยมาคุยกัน นะ มีเหตุอะไรเหรอเนี่ยเขาบอกว่า นางบอกว่าเราบริโภคของเก่าว่างั้น พราหมณ์ถามว่าพูดอย่างนั้นจริงเหรอว่างั้น พูดจริง แต่ไม่ได้หมายความว่ากินของเก่าของเมื่อวานนี้ หมายความว่า เพราะบุญในกาลก่อนทำให้ท่านได้เกิดขึ้นมาเนี่ยเป็นเศรษฐี ถ้าท่านยังเป็นผู้ประมาทอยู่ นะท่านก็จะไม่ได้สนใจในการทำบุญเพิ่ม นะเป็นผู้ประมาทนั่นเอง นะ วันก่อนเราเห็นเธอออกจากบ้านไปตอนกลางคืนว่างั้น พอดีลามันคลอดลูกนะ ลามันคลอดลูก ตัวของนางวิสาขา ก็ไม่ได้ไปคนเดียวด้วยนะมีทั้งคนใช้บริวารไปคลอดลูกลา นะไปช่วยทำคลอดลูกลา ก็สงสารมันไม่ได้ไปคนเดียว นะ แล้วที่พ่อเธอพูดกับเธอเราไม่ชอบใจเลย ไฟในไม่ให้ออกไฟนอกไม่ให้เข้า ถ้าเกิดว่าคนนอกบ้านเขาไฟดับเขาต้องการจะมาจุดประทีปจะไม่ให้เราเอาไฟออกจากบ้านได้ยังไงมันเป็นความคับแคบของใจเกินไปว่างั้น แล้วถ้าเกิดว่าไฟในบ้านดับแล้วไม่ให้เขา เอาไฟเข้ามาไฟเราจะติดได้ยังไง ว่าอย่างนั้นไม่พอใจ นะ นางก็เลย พูดให้ฟังว่า ในความหมายของที่พ่อพูดนั้นน่ะ ไฟในไม่ให้ออกนั่นน่ะหมายถึงว่า อะไรก็ตามที่เป็นปัญหา กวนใจเป็นปัญหาเป็นอุปสรรคกวนใจภายในบ้าน นะไม่ควรนำไป เล่าข้างนอกนะไม่ควรนำไปเล่าให้กับคนอื่นฟัง โอ้ <laughs> เศรษฐีโอ้ เหรอ นะแล้วไฟนอกไม่ให้เข้าล่ะ อะไรที่เป็นเรื่องยุ่งยากที่เป็นเรื่อง นำความวุ่นวายเข้ามาสู่ความกวนใจ นะทั้งสามีทั้งพ่อทั้งแม่สามีไม่ควรนำเข้ามา เศรษฐีก็โอ้ ไม่รู้จักความหมาย นะ ควรให้ แก่ผู้ที่ให้หรือว่าหมายความว่ายังไง ควรให้แก่ผู้ที่ให้ก็คือ ถ้าใครมายืมแล้วเขาเอามาคืนนั่นสมควรให้ นะใครมายืม แล้วเขานำสิ่งนั้นมาคืนนั่นคือสมควรให้ แล้วไม่ให้แก่ผู้ไม่ให้ล่ะ ถ้ามีคนมายืมของมายืมทรัพย์มายืมอุปกรณ์ ทำไร่ทำสวนแล้วเขาไม่เอามาคืนเป็นการแสดงออกของ นิสัยไม่สะอาด นะเป็นคนมีมายาเป็นคนเจ้าเล่ห์ ถ้าเขามาอีกก็ไม่ควรให้เขา นะ ควรให้ ทั้งผู้ให้และไม่ให้เป็นยังไง นะ ญาติสนิทนะญาตินะ เวลาที่เขาเดือดร้อนนะบางทีเขาลำบากเขาเดือดร้อนเขาเป็นญาติของเรา นะเวลาเขาเดือดร้อนเนี่ยเขาจะให้เราบ้างไม่ให้เราบ้างก็สงเคราะห์เข้าไป นะด้วยความเป็นญาตินั้น นะ ควรนั่งให้เป็นว่างั้น นั่งให้เป็นยืนให้เป็นว่างั้น ลุกก่อนนอนทีหลังอุปถาก พ่อแม่ ไม่ควรบริโภคให้เป็นไม่กินก่อน พ่อแม่หรือสามี เพราะว่าโอ้คนที่ได้นางเป็นสามีทำไมเป็นผู้เลิศประเสริฐขนาดนี้ คือพ่อสอนดีมากเลย นะ ควร นอนก่อน ทุกวันนี้นะ <laughs> เถียงพร้อมกันแล้ว <laughs> จมเก่งพร้อม มันบ่มีคนสอนลูกเนาะ <laughs> คนมีบุญเนาะ คนมีบุญคนมี วาสนาบารมีสูงส่ง นะมีจิตวิทยางดงามถือว่าเป็นลาภของเศรษฐีนะแล้วว่า นะได้ วิสาขาเป็นลูกสะใภ้ นะเป็นผู้ที่ฉลาดรอบรู้ จนเขาเรียกว่าจนเศรษฐีนี่เรียกว่าแม่เลยนะ ขอโทษว่างั้นขอโทษว่างั้น มาขอโทษตัวของฉันตัวของดิฉันเองนี่ก็ไม่ได้จะคิด ถือโทษอะไรของ พ่อหรอกว่างั้นถ้าจะขอโทษให้ไปขอโทษกับพ่อของหม่อมฉันว่างั้น นะเขาถือพระพุทธเจ้าเป็นพ่อ นะ ก็เลยขอทำบุญกับพระพุทธเจ้า นะ เมื่อทำบุญกับพระพุทธเจ้าก็ได้ไปฟังธรรมกับพระพุทธเจ้า นะเกิดศรัทธาเกิดความเคารพเกิดเลื่อมใสในคำสอนของพระพุทธเจ้า เรียก วิสาขาว่าแม่ <laughs> วิสาขาก็อยู่ดีมาเรียกกันว่าแม่ได้ยังไงเนี่ย นะจนได้ตั้งชื่อลูกว่า มิคาละ <laughs> ตั้งชื่อเดียวกันกับเศรษฐีเลยจะได้ไม่เขิน นะ พ่อของเศรษฐีนะ เศรษฐีเรียกแม่ว่างั้น นะ ไฟในไม่ให้ออกไฟนอกไม่ให้เข้าเนี่ย <laughs> พวกเราบางคนนี่หาแต่เรื่องมาสุมให้ตัวเองเป็นบ้า <laughs> ขนาดเรื่องให้ตัวเองนะไม่ได้เกี่ยวกับบ้านหรอก นะ เรื่องไม่เป็นเรื่องก็ไปเล่าให้เป็นเรื่องเป็นตุเป็นตะคนเข้าใจผิดกันไปใหญ่ นะ อะไรที่เป็นความวุ่นวายเป็นเหตุ นะ เหตุแห่งทุกข์นะ คือความไม่ฉลาดนั่นเอง นะ อันนี้ขนาดคนในสมัยพุทธกาลนะเนี่ยขนาดฆราวาสสอนกัน พ่อสอนลูก เลิศประเสริฐมาก คนได้นางวิสาขาไปเป็นลูกสะใภ้นะไปอยู่ในบ้านนี่โอ้โหเป็นลาภมากเลย นะ ของเรานี่แค่จะมีตัวเองเป็นลูกนี่ก็ <laughs> นะเสียวัน เราจะมีลูกนะเป็นตัวเองนี่แหละงั้นโอ้ย <laughs> เบาเบาเบา ขนาดตัวเองจะเอาตัวเองเป็นตัวเองเป็นลูกเนี่ยยังไม่เอาเลยนะ
ฟาดฟาดเช้าฟาดเย็นเลยนะก็อาจารย์
มันเปรียบเทียบมันคนละเรื่องกันเลยเนาะ วาสนาคน นะ เหมือนเรื่องของท่านนะนี่ไง ท่านที่อยู่ป่าคนเดียวอ่ะ ท่านมหากัสสปะ ท่านมหากัสสปะนี่มี ลูกศิษย์สองคน นะคนหนึ่งนี่เจ้ามายา นะเวลาที่ครูบาอาจารย์มาเนี่ย ผมทำครับผมทำครับว่างั้น คอยเสนอหน้า
ใช่ใช่มีลูกศิษย์สองคน
คอยเสนอหน้าอีกคนหนึ่งเนี่ยเป็นคนเก็บทุกอย่างต้มน้ำร้อนให้ครูบาอาจารย์ทำทุกอย่างให้ครูบาอาจารย์เรียบร้อย นะ ทีนี้อยู่ด้วยกันมามันก็เซ็งเด้ นะเทวดาก็เห็นใจพระที่เป็นคนทำงาน นะ ก็เลยออกอุบายให้ครูบาอาจารย์ไปดู นะ พอไปดูเสร็จปุ๊บก็รู้ความจริงว่าไอ้คนนี้เป็นคนเจ้ามายา ท่านก็เลยไล่หนี เธอมาอยู่ในสำนักของเราทำไมเป็นคนเจ้ามายาอย่างนี้ หนีไปซะว่างั้น โอ้นั้นก็หนีจริงๆนะแต่ก่อนนี้เนี่ยเผากุฏิ <laughs> หนีต่อแต่ว่าก่อนสิหนีนี่เผากุฏิครูบาอาจารย์ก่อนเด้ เผาเลย นะพอเผาเสร็จเรื่องก็เลยไปถึงพระพุทธเจ้าไง กุฏิของท่านพระมหากัสสปะโดนเผาครับใครเผาว่างั้น ลูกศิษย์เจ้ามายาว่างั้นลูกศิษย์คนที่เป็นคนเจ้ามายา นะ พระพุทธเจ้าท่านก็เลย พูดเรื่องที่ว่า ท่าน มหากัสสปะเนี่ยอยู่คนเดียวงามกว่า คืออยู่คนเดียวดีแล้ว นะแล้วไปอยู่กับคนที่อื่นที่มาอยู่ด้วยเนี่ยไม่งามคืออยู่ด้วยกับคนที่เขาไม่รู้ความเนี่ยทำให้ คือสู้ความเป็นอยู่คนเดียวย่อมประเสริฐกว่าของมหากัสสปะท่านว่าอย่างนี้นะ เห็นไหม อันนี้คือท่านมหากัสสปะนะ แต่ว่าท่านลาธานี่อีกเรื่องนึง นะท่านลาธาเนี่ยเป็น ภิกษุเป็นพราหมณ์แก่ นะเป็นพราหมณ์แก่ ไปหาบวชไม่มีใครบวชให้ นะ พระพุทธเจ้าท่านก็เลยถามว่ามีใครเห็นคุณของ พราหมณ์แก่นี้ไหมว่างั้นพระสารีบุตรก็เลยตรัสขึ้นว่า พราหมณ์แก่คนนี้เคยใส่บาตรข้าพเจ้าหนึ่งทัพพีว่างั้น ดีดีดีถ้างั้นเธอจงเป็นอุปัชฌาย์ให้ พราหมณ์แก่คนนี้ว่างั้น ทีนี้พราหมณ์แก่คนนี้ก็มาอยู่ในสำนักของพระสารีบุตร เป็นผู้ว่าง่าย เป็นผู้สอนง่ายเป็นผู้ว่าง่ายพอเวลาผ่านไป พระพุทธเจ้าเห็นพระสารีบุตรนะกับพราหมณ์แก่เดินมา เป็นยังไงบ้างลูกศิษย์ของเธอ ว่างั้นโอ้พราหมณ์นี้เป็นผู้ที่ คือรู้ตัวเป็นผู้ที่มีความเคารพนอบน้อม บอกอะไรทำตามครูบาอาจารย์บอกหมดทุกอย่างเลย นะ ต่อให้มีแบบนี้อีก100 คน ข้าพเจ้าก็เลี้ยงไหวพระพุทธเจ้าข้าว่างั้น โอ้สาธุ ดีดีดีว่างั้น นะลาท่านี่เป็นผู้รู้คุณ นะแม้แต่สารีบุตรเองก็เป็นผู้รู้คุณของลาทะที่เคยใส่บาตรนะรู้จักคุณของ พราหมณ์ที่เคยใส่บาตรก็ตอบแทน นะด้วยการรับเป็น นะคนที่อยู่ในสำนักแล้วก็ดูแลเป็นผู้ว่าง่าย นะว่าง่ายสอนง่าย ต่อให้มีอีกเป็น100 คนเป็นพันคน ข้าพเจ้าก็ยินดี <laughs> ดูเรื่องสองคนนี้คนละเรื่องเลยนะ อีกคนหนึ่งบอกเธออยู่คนเดียวนั่นแหละ <laughs> งดงามแล้วว่างั้นอีกคนหนึ่งบอกมาอีกเป็นพันเลยว่างั้น นะ พอเราลองมองดูตัวเองเสียว่า <laughs> ไม่มีใครเอา อาจารย์ผมเนี่ยแต่ว่าอยู่นั่นละดีแล้ว <laughs> ว่าดอกอยู่นั่นละดีแล้วดีแล้ว <laughs> นะ นั่นก็เป็นสมบัติคือใจ นะแต่ละคนก็มีสมบัติของใจตน นะใครมีสิ่งไหนก็ย่อมแสดงสิ่งนั้นนะ อย่ามัวไปมองคนอื่นนะมองลงสู่ใจตนเด้อ อนุโมทนาบุญนะวันนี้ก็สมควรแล้ว ยะถาวาริวหาปูราปาริปุเรนติสังครังเอวะเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวัสมินชันตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนาระโสยะถามณิโชติระโส ยะถาสัพพิติโยวิวันชันตุสัพพโรโควินาศตุมาเตวัตวันตรายโย สุขีดีคายุโกภวะอภิวานทนาสีริสนิจังวุธาปัจจายิโนจัตตารโอธรรมาวัฏดันติ อายุวันโนสุขัง ภะรัง